สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ และงานนี้ก็มีสาระดีๆ จัดเต็มมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราจัดงานกันที่ True Digital Park นะคะ กับ Grand Hall ที่ชั้น สามนะตรงนี้เนี่ยใบเฟิร์นจะพาทุกคนค่ะมาชมความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขามีอะไรที่ไปกันบ้าง ได้ยินมาว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องของการถ่ายรูป แต่ถ่ายอะไรยังไงแล้วเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไง เรามาชมกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนใบเฟิร์นไปอยู่ที่กาญจนบุรีเหรอคะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเรากำลังดูอยู่ ตรงนี้คือยังไงคะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
คือตรงนี้จะคือ Photobooth ครับ ถ่ายรูปคู่กับอ่ายี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยวที่เป็น unseen
ยี่สิบห้าแหล่งท่องเที่ยวก็คือทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะณตอนนี้
ใช่ครับ ครับผม
นี่เยอะมากๆเลย ซึ่งพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงได้อีกคะ
อ่าถ่ายรูป
เราจะต้องเลือกสถานที่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานเลือกให้ใบเฟิร์นค่ะ ไปอยู่ที่กาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยทองผาภูมินะคะ
ครับ ครับ
ก็คืออุโมงค์สามมิติใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จปุ๊บพอเลือกสถานที่แล้วทำยังไงต่อคะ
เลือกสถานที่ปุ๊บ
นี่เหมือนได้ไปเที่ยวจริงๆเลย
น่าจะติดที่มือของอ่าที่อยู่
ค่ะ
ก็คือ
อ๋อ
โอเคครับ
ขออนุญาต
จากนั้นเรา
งี้เหรอ
อ่า
นี่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็คลิก
กำมือเอาอ่าปุ๊บ เมื่อหน้าเนี่ยครับจะเป็นหน้าที่เตรียมพร้อมในการถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ จากนั้นเมื่อเมื่อพร้อมแล้ว
ก็คือสามารถทำได้ตัวเองได้เลย
โอเคแล้ว จะถ่ายรูปแล้วปุ๊บเนี่ยครับถ่ายรูปไปเลยสามสองหนึ่งครับ
นี่ค่ะ เรียกว่าเป็นท่ายอดฮิตเลย
อ่าครับ จากนั้นเราก็
<laughs> ค่ะ ชูสองนิ้วไปเลย ค่ะ
ใช้โทรศัพท์มือถือสแกน
อ่า
คิว อาร์ Code
หลังจากนั้นก็
เพื่อเข้าไปดาวน์โหลดรูปที่อยู่ในนี้ครับ
อ๋อ แล้วก็เราก็เอาไปแชร์โซเชียลได้เลย
ครับ
ว่าเรามาเที่ยวงานนี้แล้วเราก็ได้แบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะไหนลองเปลี่ยนที่บ้างได้ไหมคะ อยากไปเที่ยวไปเที่ยวที่อื่นบ้าง
อ่าได้ครับ ได้ครับอ่าทีนี้อ่าลองลองเปลี่ยนที่
อ่ะ อันนี้อันนี้ใบเฟิร์นทำเองได้เลยใช่ไหม
ใช่ทำได้เลยครับ
เราก็
อ่ากำมืออย่างนี้ครับ
ตึ๊บ อ่า
โอเคนี่คือเราจะเห็น
หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
อยากไปเที่ยวทะเลค่ะ
สมมติว่าอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะสมมติว่าอยากได้ไปเที่ยวที่นี่ครับ
ก็คืออันนี้
อ่าครับ
อ่ะ
ลองกำดู
อ่า
ปึ๊บ
เราก็ใส่สูทไปเที่ยวทะเลกันเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะตะรุเตาค่ะ
ครับ
อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูลนะคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ถ่ายรูปกันอีกสักหนึ่งช็อตนะคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่นี่นี่ โอเค ก็คือกำมือแค่นี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับผมทีนี้เมื่อพร้อมถ่ายรูปแล้วก็
พร้อมแล้ว
อ่าเริ่มได้เลยครับ
เราก็พอยขาถ่ายรูปไปด้วยค่ะ
นะครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับยังไม่โดน
อ่า โอเค ก็จะเป็นเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้เราก็มีแบบ location เยอะมากๆเลย ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่านอกเหนือจากทุกท่านที่มาที่นี่แล้วจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ save รูปแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เรามีแบบในแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรแบบนี้ด้วยไหมคะณตอนนี้
อืม ตอนนี้รูปทั้งหมดจะอยู่ใน อ่า Google Drive
อ่าโอเคเลยเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า
ครับ
Exclusive สำหรับท่านที่มาเที่ยวที่นี่แล้วกันนะคะ
ครับ
ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แหม่ตอนแรกก็อยู่กรุงเทพค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ไปเที่ยว ถ้าใครอยากจะมาเปิดประสบการณ์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ก็แวะมากันได้เลยค่ะ เพราะว่ายังยังมีเวลาอยู่นะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายก็ตามค่ะ